สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือที่ชื่อน่าสนใจมากนะคะ ภาพหลอกตาหรือ Maboroshi
ครับ ซึ่งผู้เขียนคือมิจิโอซูซูเกะ
อ๋อค่ะ ซึ่งจริงๆ เป็นนามปากกาของคุณโซจิ ชิมาดะ ที่เขียนจักราศีฆาตกรรมนั่นเอง
ใช่ครับ คนเดียวกันเลย แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์หนังสือเล่มนี้นะครับ
ค่ะ ซึ่งการคุยของเราวันนี้เอ่อไม่ใช่แค่รีวิวนะคะ แต่เหมือนจะเจาะลึกลงไปในแนวคิดหลักๆ ของหนังสือเลย
ครับผม เราจะสำรวจเรื่องการรับรู้ ความจริง หรือเออภาพลวงตาต่างๆ ที่หนังสือเขาเล่นประเด็นไว้นะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะยุคนี้ที่ข้อมูลมันเยอะไปหมด คำถามคือเราจะแยกแยะของจริงกับภาพลวงตาได้ยังไงกัน
นั่นสิครับ
งั้นเริ่มที่จุดแรกเลย บทวิเคราะห์เขาบอกว่าเล่มนี้ไม่ใช่แค่นิยายสืบสวนหาคนร้ายธรรมดาดามดาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือหัวใจหลักมันไม่ได้อยู่ที่ว่า ใครเป็นคนทำอะไรแบบนั้น
อืม
แต่การสำรวจสิ่งที่เรียกว่า ความจริงที่ถูกบิดเบือน มากกว่าผ่านเอ่อการรับรู้ของตัวละครเอง
ความจริงที่ถูกบิดเบือน หมายความว่ายังไงคะ
ผู้เขียนเขาจงใจสร้างบรรยากาศให้มันแบบ คลุมเครือมากๆครับทำให้ตัวละครแล้วก็คนอ่านด้วยนะ
อ๋อ คนอ่านก็โดนไปด้วย
ใช่ครับ เริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ยิน หรือแม้แต่สิ่งที่จำได้เนี่ย มันจริงหรือเปล่า
โอ้ฟังดูเหมือนจำลองสถานการณ์ที่เราอาจจะเจอในชีวิตจริงได้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ เทียบได้เลยกับเวลาเราเจอข่าว เจอเรื่องเล่าที่ดูเหมือนจริงมาก แต่พอไปเช็คจริง ๆ อ้าว ไม่ใช่
อืม อืม ค่ะ การที่เราต้องคอยเช็ค คอยตั้งคำถาม มันกลายเป็นเรื่องจำเป็นไปแล้ว
ครับ หนังสือเล่มนี้ก็เหมือนพาเราไปสัมผัสสภาวะแบบนั้น
แล้วบทวิเคราะห์บอกไหมคะว่าผู้เขียนใช้วิธีอะไรถึงสร้างความรู้สึกแบบนั้นได้
เขาชี้ไปที่การใช้จิตวิทยาครับ คือผู้เขียนเก่งมากเรื่องการพาเราดำดิ่งลงไปในความคิด ความรู้สึกของตัวละคร
ดำดิ่งไปในความคิด
ครับ ความสงสัย ความกลัว ความหวาดระแวงต่างๆ ทำให้เราอิน จนรู้สึกแบบ สับสนไม่มั่นคงตามไปด้วย
อ๋อ คือไม่ใช่แค่เล่าเรื่อง แต่เหมือนจำลองสภาวะทางจิตใจให้เรารู้สึกเองเลย
ความเนี่ยมันจริงหรือเราคิดไปเอง
โห ลึกซึ้งนะคะ แสดงว่าภาพหลอกตาที่ว่านี่มันไม่ได้เกิดแค่ในเรื่อง แต่เกิดกับคนอ่านด้วย
เป็นไปได้มากครับ ซึ่งก็นำไปสู่ข้อคิดสำคัญที่บทวิเคราะห์เขาสกัดออกมาเลยนะ เหมาะกับยุคนี้มาก
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ๆ ข้อแรกเลยคือเอ่ออย่าเพิ่งเชื่อทุกอย่างที่เห็น หรือรับรู้มาทันที ต้องแบบตั้งสติคิดตามดีๆก่อน
สำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะกับข้อมูลในโซเชียล
ใช่ครับ แล้วก็ต้องตรวจสอบความจริง หาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง อันนี้ก็พื้นฐานสำคัญ
แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อีกข้อที่น่าสนใจคือ บทวิเคราะห์เขายกประโยคสำคัญจากหนังสือมาด้วยนะครับ ประมาณว่า
ค่ะ
บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความจริงแท้ อาจเป็นเพียงแค่ภาพสะท้อนที่บิดเบี้ยวของจิตใจเราเอง
โห ประโยคนี้แรงเหมือนกันนะคะ ภาพสะท้อนที่บิดเบี้ยวของจิตใจเราเอง
ครับ มันชี้ว่าบางทีปัญหาใหญ่มันไม่ได้อยู่ที่ข้อมูลข้างนอกอย่างเดียว แต่อยู่ที่ข้างในใจเรานี่แหละ
หมายถึงอคติหรือความเชื่อของเราเอง
ถูกต้องครับ อคติ ความเชื่อเดิมๆ หรือแม้แต่อารมณ์ณขณะนั้น มันมีผลต่อการตีความความจริงของเรามากๆเลย
จริงด้วยค่ะ พอมีอคติเราก็อาจจะมองข้ามบางอย่าง หรือตีความเข้าข้างตัวเองไปเลยก็ได้
ใช่ครับ การตระหนักรู้ตรงนี้สำคัญมาก คือต้องหมั่นสำรวจใจตัวเอง ไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆจนเกินไป
แสดงว่าหนังสือเล่มนี้ตามบทวิเคราะห์แล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่อ่านเอาสนุก แต่เหมือนเป็นเครื่องมือให้เรากลับมามองตัวเองด้วย
ใช่เลยครับ มันทิ้งคำถาม ทิ้งคำศัพท์ให้เราเยอะมาก ชวนให้เรามองรอบตัวใหม่ว่า มีภาพหลอกตาอะไรซ่อนอยู่บ้างในชีวิตประจำวัน
เช่นอะไรได้บ้างคะ
โอ้ เยอะแยะเลยครับ ตั้งแต่ภาพลักษณ์คนในโซเชียลมีเดีย ความเข้าใจที่เรามีต่อเพื่อน ต่อคนรัก หรือแม้แต่เรื่องราวที่เราบอกตัวเองเกี่ยวกับชีวิตเราเอง
อืม จริงค่ะ มันอาจจะมีส่วนที่ไม่จริงปนอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว
ครับ บทวิเคราะห์เขาปิดท้ายด้วยแนวคิดหนึ่งผมว่าคมคายดีนะ คือความจริงมักจะซ่อนอยู่เบื้องหลังม่านหมอกของความคลุมเครือ
ม่านหมอกของความคลุมเครือ ชอบคำนี้จังค่ะ
ครับ ซึ่งม่านหมอกที่ว่าเนี่ยมันอาจจะมาจากข้อมูลภายนอกที่มันไม่ชัดเจน หรืออาจจะมาจากใจเราเองที่มันมีอคติบังอยู่ก็ได้
การจะมองทะลุไปได้นี่คงต้องใช้ทั้งสติในการตรวจสอบ แล้วก็ปัญญาในการเข้าใจตัวเองด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ สรุปแล้วสิ่งที่เราคุยกันวันนี้จากบทวิเคราะห์ภาพหลอกตาเนี่ยก็คือความสำคัญของการตั้งคำถามอยู่เสมอ
ทั้งกับข้างนอกและข้างในตัวเอง
ใช่ครับ การตรวจสอบข้อมูลรอบด้าน แล้วก็การรู้เท่าทันตัวเองว่าการรับรู้ของเรามันก็ผิดเพี้ยนได้เหมือนกัน
ค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันต่อนะคะ
ครับ
ในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้เนี่ยมีภาพหลอกตาอะไรบ้าง ที่เราอาจจะกำลังเผชิญอยู่ หรืออาจจะเผลอสร้างมันขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว แล้วเราจะเริ่มมองทะลุ หรือแหวกม่านหมอกนั้น ให้เห็นสิ่งต่างๆ ชัดเจนขึ้นได้ยังไงบ้าง